ตั้งสติแล้วรีเช็กก่อนเริ่มกู้เงินออนไลน์ ฮู้บ่ว่าแหล่งเงินกู้ออนไลน์เสี่ยงอันตรายควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าในขณะที่แหล่งเงินกู้ถูกกฎหมายสิให้เงินกู้เต็มจำนวน คิดดอกเบี้ยบ่เกินที่ทางการกำหนด แต่ว่าแหล่งเงินกู้นอกระบบที่มักให้ยื่นขอกู้ผ่านออนไลน์นั่นสิได้เงินบ่เต็มจำนวน และก็คิดดอกเบี้ยสูง ระยะเวลาชำระคืนสั้น มีการโทรข่มขู่คุกคาม และก็ยังมีแหล่งเงินกู้ปลอม หลอกให้โอนเงิน อ้างว่าเป็นค่าค้ำประกัน ค่าเฮ็ดสัญญา แต่สุดท้ายบ่ได้เงินอีกนำเด้อ สามารถเช็คแอปเงินกู้และก็โทรสอบถามผู้ปล่อยกู้ได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย อย่าลืม อ่านเงื่อนไขเงินกู้บ่ว่าสิเป็น อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาผ่อนชำระ วิธีการคืนเงินกู้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โทร สายด่วน หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด เด้อ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต สอง กรมประชาสัมพันธ์